พาดหัวข่าววันนี้ตรวจหวยฮานอยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สารดี วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สารดีด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สารดีสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้นะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก ห้าสี่ห้าศูนย์สาม ห้าสี่ห้าศูนย์สาม เลขสี่ตัวที่ออก สี่ห้าศูนย์สาม สี่ห้าศูนย์สาม เลขสามตัวที่ออก ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม เลขสองตัวบนที่ออก ศูนย์สาม ศูนย์สาม เลขสองตัวล่างที่ออก เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก สองสามศูนย์เจ็ดสี่ สองสามศูนย์เจ็ดสี่ เลขสี่ตัวที่ออก สามศูนย์เจ็ดสี่ สามศูนย์เจ็ดสี่ เลขสามตัวที่ออก ศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดสี่ เลขสองตัวบนที่ออก เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เลขสองตัวล่างที่ออก หนึ่งสาม หนึ่งสาม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยย้อนหลังประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว ศูนย์สองสามเก้า เลขสามตัว สองสามเก้า เลขสองตัวบน สามเก้า เลขสองตัวล่าง หกเจ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว หนึ่งเก้าหกศูนย์ เลขสามตัว เก้าหกศูนย์ เลขสองตัวบน หกศูนย์ เลขสองตัวล่าง สองสี่ วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว หกสองห้าสอง เลขสามตัว สองห้าสอง เลขสองตัวบน ห้าสอง เลขสองตัวล่าง แปดห้า วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว สี่เจ็ดสามหนึ่ง เลขสามตัว เจ็ดสามหนึ่ง เลขสองตัวบน สามหนึ่ง เลขสองตัวล่าง สองหนึ่ง ครับ